เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมาย นี่เอ่อ นี่เลย อัพไปเลย รีบๆอัพไปก่อน อัพเร็วขึ้น เอ่ออันนี้อะไรเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวอ่านก่อน โตเร็วขึ้นเหรอ เอาอันนี้แล้วกัน ฮึบ อุ้ยเสร็จมาอันนึงแล้ว ทิ้งไว้ข้างคืน โอ้ยเตียดเตียดเตียด เอาใส่อีกอันนึง เราทำ quest เสร็จอีกอันนึงแล้ว อันนี้เก็บได้ยัง ยังไม่มีอะไรที่เก็บได้ วันนี้มันรดน้ำให้เลย เพราะงั้นเราก็มารดน้ำส่วนที่เหลือกันเถอะ โอเค รดน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็เอาอุปกรณ์ที่ไม่ใช้ไปเก็บ อืม เรามีอะไรอีกนะ อ๋อ ไอ เอานี้มาถือไว้เผื่อได้เจอคุณแบ็กสมิธ อันนี้เผื่อได้เอาไป อันนี้อะไรเนี่ย Monster Essence มันใช้ยังไงยังไม่รู้เลย อันนี้มาด้วย อันนี้มันใกล้เสร็จยังอะ จดหมาย อ่านจดหมายก่อน เฮ้ย ทำไมมันเปิดนี้ ไม่ใช่ ฉันอยากที่จะเริ่มไอเดียใหม่ๆ เกี่ยวกับการบริหาร การจัดการแบบใหม่ เอ่อ มาเจอฉันที่ร้านสะดวกซื้อสิ เอ่อ ถ้านายมีเวลานะ โอ้ ดูเหมือนเราจะไปเจอแซม เอาไม่ใช่สิ ไปเจอคุณอีวา เอ่อ นี่ไง เสร็จละ เอาอีกอันนึงใส่ไว้ พอดีเป๊ะ แล้วก็เก็บ ไปหาแซม ก็ได้ซื้อขนมปังอบใหม่ของคุณอีวาด้วย เอ้า คุณหมอ คุณหมอยูริ ฉันน่ะได้ยินเกี่ยวกับพวก เอ่อ ปลาปลากระเป้ามาแล้วนะ เอ่อ พวกพนักงานมันกำลังเข้ามาที่นี่ล่ะ เอ่อ นั่นมันแย่มากเลยนะ ฮะ คนที่อยู่ที่นี่ไม่ค่อยจะมีความสุขหรอกนะ เกี่ยวกับพวกเขาเน่ะ อืม อืม นายสามารถ เอ่อ เก็บทิวลิป แล้วก็วาซาบิ แล้วก็พวก เอ่อ เซลเลอรี่ ในเวลานี้ของปีได้นะ ฮะ อะไรอีกแล้วเหรอ อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ celery ฉัน คิดว่า celery ใน ยังไม่มีใน ฤดูนี้หรอก เอ่อ นั่นใช่ไหม ใช่ครับ ผมยังไม่เจอเลย รู้สึกวาซาบิก็ยังหาไม่ค่อยเจอด้วย โอ้ Blacksmith อยู่ข้างบน เอาคุณอาริสดื่มกาแฟ อืม นายก็ชอบมาเดินในตอนเช้าด้วยงั้นเหรออืมฉันชอบที่ที่มันสงบในตอนเช้ามากเลยล่ะ เออใช่แล้วก่อนที่คุณจะตื่นอืมมีแค่ฉันแล้วก็นกน่ะ ไหนนก ไหนนก ฉันมีงานในวันนี้แล้วฉันต้อง รีบไปหลังจากนี้แล้ว ร้านแซมอยู่ด้านขวานี้ โอ้ย มันเปิดเก้าโมง มันเกิดใครใกล้ๆอีกหรือเปล่า นี่อะไรเนี่ย อ๋อ วันเกิดของไอเด็กนี่ แล้วก็คุณ คุณที่มิวเซียม จำชื่อไม่ได้ เออ มันเกิดพร้อมกันเลยเหรอเนี่ย ฮึบ ได้แมลงวัน ระหว่างรอแซมเราก็ ไปเดินเลาะตามแม่น้ำเผื่อจะเจอ วาซาบิ วาซาบิ สักนิดสักหน่อย สักอันหนึ่ง ให้กับคนพิเศษ เอ่อ อุ๊ย แมง ฮึบ ได้มา น่าจะเป็นแมลงใหม่ที่ยังไม่เคยบริจาค จะมีวาซาบิแถวนี้ไหมเนี่ย ต้องเดินทั่ว เดินให้ทั่ว เผื่อจะมีวาซาบิ ฮึบ ไทเกอร์ บิทเทิล ด้วงลายเสือ วาซาบิ โอ้ ท่านพระเจ้า ท่านเจ้าแม่ ได้โปรดช่วยบันดาลให้ฉันได้เจอวาซาบิที่เธอ เจ้าแม่แห่งดอกบัว โอ้ย บันดาลให้ฉัน อุ๊ย แครอท ดอกเดซี่ วาซาบิ แล้วก็เห็ด โอ้ my god น่าเจอหมดแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้เก็บไว้ เจ้าแม่ วาซาบิ โอ้ย เราลงมาเดินตรงนี้ได้เลยเหรอเนี่ย เก้าโมงแล้ว ไปหาแซมก่อนแล้วกัน ไม่เจอวาซาบิตรงนี้ เดี๋ยวไปดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง เอ้ย อะไรเนี่ย น้ำมันมันขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย น่ากลัวจังเลย เอาคุณอีวา ก็ไปคุยกันข้างในก็ได้ เจอ cutscene ก่อนไหมจริงด้วย ก่อนเจอคุณอีวาก็เจอ cutscene อีกแล้ว โอ้อ้าว Muyongt ทำไมเข้ามาเงียบๆอย่างนี้ล่ะ อืม ที่ฟาร์มทำงานหนักหรือเปล่าฮะ ทำมันให้ดีโอ้เยี่ยมเยี่ยม เห็นนายทำงาน นายอาจต้องใช้ snipping bin เยอะขึ้นนะ มันจะทำให้ทำงานสะดวกมากยิ่งขึ้นนี่คิดว่าเราควรที่จะปรับปรุงอะไรสักอย่างหรือเปล่า อืม มาฉันโชว์อะไรให้ดู ไหน อะไรให้ดู ผักเนี่ยเหรอ นี่ก็คือ เอ่อ โซนที่เอาไว้เอาของทุกๆอย่างเข้ามานำของนำเข้าน่ะ ฉันอยากจะบอกว่ามันโคตรแพงเลยละ ที่จะเอาพวกมันมาไว้ที่นี่ เอ่อ มันต้อง บวกค่าจัดส่งแล้วก็ค่าเทค อะไรต่างๆมากมายแล้วก็ อืม ฉันอยากจะให้มันราคาดีหรอกนะ แต่มันคงยังไม่พอล่ะ ที่ที่จะลดลงแล้วก็ทำให้มันลงมากกว่านี้ อันนี้โซนอะไรคะ โซนนำเข้าแล้วก็โซนธรรมดา แล้วก็นี่เป็นเอ่อโซน ธรรมดาเอ่อมันว่างเปล่าจริงๆแล้ว มันก็คงอย่างนั้นแหละอืม ตอนนี้จะเอ่อเราจะรับพวกรับเอ่อผลผลิตของนายเอามาใส่ที่นี่ แล้วก็ ขายพวกมัน ออกไปให้ข้างนอกอ่ะ อืม it was back to มันก็ไม่ได้ชอบมันหรอกนะ เอ่อที่จะย้อนกลับไปเมื่อตอนเมื่อฉันทำงานอยู่ที่โอโซแล้วก็ฉัน เอามันไว้ข้างบน เขามีบางอย่างที่ฉันภูมิใจสำหรับแต่ว่าตอนนี้ฉันไม่มีทางเลือกแต่ฉันจะขายของ Import อย่างเดียว อ๋อ อืมฉันชอบที่จะเปิด เอ่อโซนนี้เอาไว้นะแต่ ต้องให้นายช่วยทำมันอ่ะอืม อย่างเช่นเอ่อนายสามารถเอานายสามารถเอาพวกของพวกผักระดับผักหรือผลไม้ที่มีคุณภาพ มาไว้ที่นี่ได้อืม มีโน้ตเขียนอยู่ และ ใช่แล้วเอ่อฉันจะจ่ายเงินให้ อย่างงามเลยล่ะให้เงินเยอะกว่าที่นาย ได้จากเอ่อ การเอาไปใส่ตรงนั้นเหรอ โอเคครับดูเหมือนจะได้งานหนักเพิ่มอีกอันนึงเลยอะ หาเอ่อของติดดาว ที่เป็นผลไม้แล้วก็ผัก คุณอีวาผมได้งานหนักมาอีกแล้วเหนื่อยจังเลย โอ้ ที่เกาะคอรัลนี่เอ่อ มันสวยงามมากเลยไหนดูใบไม้ผลิเอ่อ ฉันเลยย้ายมาอยู่ที่นี่ ฉันชอบฤดูใบไม้ผลิมากกว่าฤดูร้อนอีกนะแต่ว่าถ้าจะพูดถึงสิ่งที่ชอบแล้วก็ มันก็ต้องฤดูหนาวอย่างแน่นอน ฉันสามารถทำงานอยู่ เอ่อข้างหน้าเตาอบในวินในหน้าหนาวได้เลยล่ะ อ๋อพอฤดูหนาวแล้วก็มีไออุ่นจากเตาอบเข้ามาให้อย่างนี้เหรอ เฮ้ย จะขัดสิ่งนั้นไม่ได้ คุณอีวา เอ่อผมซื้อขนมปังที่คุณทำแล้วนะครับ ขอบใจนะ ดีๆล่ะ โอเคครับ อืม วันนี้ว่าจะทำอะไรแล้วนะ อุ๊ย ไหนๆก็มีเงินเยอะๆแล้ว อ๋ออยากจะซื้อผักไปปลูกเพิ่ม ซื้อไปเยอะๆเลย ยี่สิบอันเลย แบบขายทีแล้วแบบร่ำรวยอะ เราขายของนี่ได้เงินไม่เยอะเท่ากับเราไปเดินเก็บของแล้วก็ไปหางานอย่างอื่นทำแล้วเนี่ย เราเป็นชาวสวนจริงๆไหมชาวไร่จริงๆไหมเนี่ย จะได้ไปเดินดูวาซาบิไหมเนี่ย ว่าเอาแรงมาทำตรงนี้หมดแล้ว เอาวูรดน้ำเก็บแล้วก็ เอาแร่เก็บด้วย เปิดยังครับ เอาไม่ใช่เข้าทางนี้ เข้านี่ โอ้นึกว่าคัดซีน เห็นโหลดนานๆ เอ่อ ช่วยกระท้อนให้หน่อยครับ อุ้ย ได้แร่ อุ้ย แร่ บริจาค ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรไอ้หนู พวกอัญมณีเราบริจาคได้หรือเปล่า ได้มาทั้งสองอันเนี่ย แมลงวัน แมลงนี้ อู้ อู้ จัดไปแบบเต็มที่ นี่ไง อัญมณีของเรา ไปตกปลาดีกว่า มาตกปลาตรงนี้ดีกว่า เอ้า คุณก็มาตกปลาตรงนั้นเหมือนกันเลยเนี่ย แมคเคอเรล อูตัง โอ้ วันนี้เราไปนอนเร็วหน่อยดีกว่า เอ่อ นอนเช้าๆมั่งสลับกัน จะได้รู้สึกสดชื่นในวันที่ตื่นมาพรุ่งนี้ เราก็ไม่มีอะไรต้องทำแล้ว เอ่อ เก็บดอกไม้ก็ขึ้นไปนอน เฮ้ย นี่ อุ๊ย ยังจับได้อะขายของ อันนี้ไว้เก็บ โอเค ไปนอนละคืนนี้ ไม่ใช่คืนสิตอนเช้า ไหนดูดิวันนี้ได้เท่าไหร่ เราทำบ้านผึ้งได้แล้ว เอ่อ ได้ประมาณสี่ร้อย